สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญชนิดราคา5บาทนะครับเป็นเหรียญ5บาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2567ผมเคยชวนเพื่อนสมาชิกนะครับว่า ให้ดูก่อนใช้แล้วเราก็มีเลขเหรียญปีพ.ศ.สวยคือ2567นะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติแต่เหรียญที่ผมได้นี่คือได้โดยวิธีใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าเราอยากจะได้จริงๆเราก็ไปแลกที่กองกษาปณ์ก็ได้มาตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่นี่เป็นเหรียญที่เรา พบเจอในชีวิตประจำวันนะครับปี2567นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญพศสวยนะครับ เคยมีพศสวยครั้งที่ผ่านมาก็ปี2543นะครับ2543มาตอนนี้2567นะครับ ก็ลุ้นๆดูในชีวิตประจำวันนะครับสนุกสนุกนะครับ